สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 31 เดือนสิงหาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินเราเปิดให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนครับผม ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ดีมานะ JJ Gold Signal VT Market กับ PROMOTION ใหม่ๆนะครับใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ vtmarket.com We Trade in Trust We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ฟรี Swap ทองคำถาวรเลยทุกประเภทบัญชี ถ้าสนใจเรียนเชิญนะครับ มีใบรับรองจากอังกฤษชัดเจน FX Pro Trade และกระโปครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade และกระโป Forex for you ครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับ เราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปรับตัวปิดลบไป 0.96% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.10% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบเช่นเดียวกันครับ 1.12% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 300 จุดในวันอังคาร หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานสูงกว่าคาดการณ์ซึ่งทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นหนึ่งเหตุผลในการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ สำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยผลสำรวจเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงาน JOLTS พบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงาน ซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่ง สู่ระดับ 11.24 ล้านตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 10.3 ล้านตำแหน่ง ส่วนอัตราการเปิดรับสมัครงานดีดตัวขึ้นสู่ระดับ 6.9% ทั้งนี้ตัวเลขดังกล่าวนะครับเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสนใจ โดยมองว่าเป็นมาตรวัดภาวะตึงตัวในตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นปัจจัยในการพิจารณานโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ยของเฟด ราคาหุ้นต่างๆก็เลยมีการปรับตัวลดลงทุกกลุ่มเลยนะฮะท่ามกลางความวิตกกังวลว่าข้อมูลแรงงานที่แข็งแกร่งจะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มเติบโตหรือว่า Growth Stock ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อราคาดอกเบี้ย ทั้งนี้ Meta Platform ร่วงลง 1.26% Apple ดิ่งลง 1.53% Microsoft ลดลง 0.85% ครับ หุ้นกลุ่มพลังงานนะฮะร่วงลงหลังจากที่ราคา WTI ก็ดิ่งลงเช่นเดียวกันกว่า 5% ครับ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการชะลอตัวทางเศรษฐกิจโลกอาจจะส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมัน เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่านะฮะสำหรับราคาน้ำมันดิบนะครับที่เมื่อวานที่ผ่านมาปรับตัวร่วงไปประมาณ 5 เหรียญเลยทีเดียวนะครับนักลงทุน สัญญาน้ำมันดิบนะครับ West Texas WTI ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปรับตัวร่วงลงกว่า 5% ในวันอังคารเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลนะครับว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกอาจจะส่งผลให้ความต้องการการใช้น้ำมันชะลอตัวลงนอกจากนี้ตลาดจะได้รับแรงกดดันที่ว่าอิรักพร้อมที่จะเพิ่มการส่งออกน้ำมันดิบไปยังยุโรปครับสัญญาน้ำมันดิบร่วงลงอย่างหนักท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับความต้องการการใช้น้ำมันที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงหลังจากที่ธนาคารกลางทั่วโลกรวมไปถึงธนาคารกลางสหรัฐและก็ธนาคารกลางของยุโรปส่งสัญญาณเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนายมาริส มุลเลอร์ประธานธนาคารกลางเอสโตเนียกล่าวว่า ECB ควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมวันที่ 8 กันยายนนี้เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อโดยขณะนี้นะครับเงินเฟ้อของยูโรโซนสูงกว่าเป้าหมายที่ 2% ECB ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวทางด้านของนางอลิซาเบธ ชนาเบลกรรมการ ECB ก็กล่าวเช่นเดียวกันว่า ECB ควรจะใช้นโยบายการเงินอย่างเข้มงวดเพื่อสกัดเงินเฟ้อและก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า 0.5% ในเดือนกันยายนแม้ว่าการดำเนินการดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจเผชิญกับภาวะถดถอยส่วนแนวโน้มล่าสุดนะครับของธนาคารกลางสหรัฐก็มีการบ่งชี้เช่นเดียวกันว่านักทุนตอนนี้ให้น้ำหนักนะครับมากกว่า 76.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ครับนอกจากนี้ตลาดจะได้รับแรงกดดันหลังจากที่ SOMO นะฮะซึ่งเป็นบริษัทของรัฐบาลอิรักแถลงว่าทางบริษัทเนี่ยพร้อมที่จะเพิ่มการส่งออกน้ำมันดิบไปยังยุโรปหากว่ามีความจำเป็นแหล่งข่าวระบุว่า SOMO ได้เพิ่มการส่งออกน้ำมันไปยังยุโรปตั้งแต่เดือนมิถุนายนหลังจากในบางประเทศในเอเชียเช่นจีนและอินเดียได้หันไปซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียขณะที่ยุโรปคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียหลังจากที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนครับทุกท่านแล้วก็วันนี้สำคัญนะครับตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบให้จับตาดูเลยเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่กระทบกับในส่วนของตัวราคาน้ำมันได้ครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะฮะก็ปิดร่วงไปประมาณ 13.4 เหรียญเหมือนกันโดยมีสาเหตุคล้ายกันกับราคาน้ำมันก็คือวิตกเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย สร้างแรงกดดันนะครับให้กับราคาทองหนุนนำให้กับยิว10 ปีและดอลลาร์นะฮะมีการขยับปรับฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องแต่พอเราเข้ามาดูที่ตัวกราฟแล้วจริงๆนะครับนักลงทุนจะสังเกตได้ว่าดอลลาร์ก็ย่อตัวลงมาแล้วนะและยิว10 ปีเองก็ย่อลงมาเช่นเดียวกันหลังจากที่ขึ้นไปทำไฮใหม่นะครับแต่ลักษณะโดยภาพรวมก็ยังอยู่เทรนฝั่งขาขึ้นชัดเจนนั่นแหละก็เลยยังไม่ได้สร้างแรงหนุนอะไรให้กับราคาทองคำเท่าไหร่ในตอนนี้นี่คือทั้งหมดครับที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ